สร้างหน้าเพจไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ รู้จาก structure ของหน้าเพจนะครับ layout โครงสร้างต่างๆ เราพูดถึงกันไปแล้วนะครับ คราวนี้มาถึงส่วนสำคัญก็คือการใส่คอนเทนต์นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เราใช้ตัว Elementor Builder plugin นะครับ เวลาเราใส่คอนเทนต์เข้าไป เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Elementor Widget นะครับ Elementor Widget คืออะไรนะครับ จริงๆมันก็คือตัวคอนเทนต์ที่เราใส่ลงไปในหน้าเว็บนะครับ เป็นข้อความเป็นรูปเป็นวิดีโอหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ผมมีพูดให้ฟังเปรียบเทียบว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าบ้านเว็บไซต์เราคือบ้านใช่ไหมเพจก็คือห้องห้องหนึ่งสมมติว่าอ๋อห้องนี้เป็นห้องนอนอย่างเงี้ยนะครับ เราใส่ layout ทางซ้ายจะเป็นอะไรขวาเป็นอะไรอะไรอยู่ซ้ายอะไรอยู่ขวา ขวาใหญ่กว่าซ้ายเล็กกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอตัว Elementor Widget เนี่ยแหละคือคอนเทนต์หรือคือเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะเอาไปใส่ตาม layout ต่างๆของห้อง หรือว่าของหน้าเพจของเรานะครับ ตัวอย่างของไอตัว widget ก็คืออย่างเช่น header heading นะครับก็คือ text ที่เป็นตัวใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็น text editor ก็เอาไว้ใส่ text ทั่วไปเป็นตัวอักษรทั่วไปบทความอะไรอย่างเงี้ยนะครับ button คือปุ่มใช่ไหมครับ image ก็รูปวิดีโอก็คือวิดีโอเนาะไอคอนก็เป็นพวกรูปไอคอนนะครับ icon box ก็คือจะมีไอคอนเสร็จแล้วก็ยังมี text ข้างข้างข้างใต้หรือข้างๆมันเลยนะครับ HTML กับ short code ก็เอาไว้ใส่โค้ดนะครับเผื่อใครอยากจะ ใช้โค้ดจากปลั๊กอินต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะใส่ widget หรือว่าใส่คอนเทนต์ลงไปในหน้าเพจต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับวิธีการที่เราจะไปที่หน้าที่เรากำลังจะสร้างจะใส่คอนเทนต์นะครับมันมีหลายวิธีมากๆนะครับวิธีแรกก็คือเราก็มาที่หลังบ้าน WordPress เนาะแล้วก็มาที่เพจนะตอนนี้ผมอยู่ที่เพจแล้วผมอยู่ที่ all page นะครับ all page จะเห็นว่ามีหน้า home ที่ทำไปก่อนหน้านี้นะครับที่มันมีขึ้นข้างๆว่า Elementor นะครับเพราะเราได้ เวลาเราสร้างหน้าเว็บหน้านี้ขึ้นมา เรามีการกด ใช้งาน Elementor Builder นะครับ ส่วนหน้าอื่นๆ หน้านี้มันยังเป็น draft อยู่นะก็มันก็ไม่ได้แสดง หน้านี้แสดงแล้วแต่มันไม่เป็น Elementor Builder เห็นไหมครับ เพราะเรายังไม่ได้กด Elementor Builder นะครับ วิธีการสมมติว่าผมอยากจะเข้าไปที่หน้า Home ก็มีหลายวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือผมก็กดเข้าไปที่ Home ตรงนี้ตามปกตินะครับ แล้วก็ผมอาจจะกด Edit with Elementor ก็ได้นะครับ มันก็จะไปที่เหมือนที่เราทำก่อนหน้านี้นะครับ หรือผมจะมาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มากดที่ตัวฟันเฟืองเนี้ยนะครับ แล้วก็กดที่ permalink นะครับ permalink แล้วก็ไปที่ลิงก์ตรงนี้ก็ได้ ผมก็จะมาที่หน้า home แบบนี้นะครับ หรือว่าสมมติว่าผมอาจจะมาที่หน้าเดี๋ยวผมขอกลับไปที่หลังบ้าน WordPress นะ ผมอาจจะมาที่ visit site ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับอ่ะหน้าเว็บตรงนี้ แล้วผมก็จะกดเข้าหน้าต่างๆ ตรงนี้ก็ได้ เช่นผมกดหน้า home ตรงนี้นะครับ พอกดหน้า home เนี่ยผมเข้ามาที่หน้า home และทั้ง 3 อันตัวอย่างทั้ง 2 ตัวอย่างตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าผมมีปุ่ม edit with Elementor ตรงนี้อยู่นะครับ สามารถกดตรงนี้ปึ้งปั๊บ ทีนี้ผมก็ไอหน้านี้จะเข้าสู่โหมดการใช้ Elementor Builder เพื่อสร้างหน้าเว็บได้นะครับ แต่ว่าในทางตรงข้ามเดี๋ยวผมกลับไปหน้านี้ใหม่ ถ้าผมไปที่หน้า sample page ซึ่งเป็นอีกหน้าหนึ่งนะ หน้านี้จะไม่มี edit with Elementor เพราะว่า เรายังไม่ได้มีการกดให้ใช้ไอตัว Elementor Builder กับหน้าเพจหน้านี้นะครับทำยังไงก็ต้องมากด edit page ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าจะสร้างหน้าเว็บเนี่ยก็มากด edit with Elementor เพื่อให้มันเหมือนกับว่า trigger เพื่อให้มันเหมือนกับเริ่มใช้งานตัว Elementor ที่หน้านี้นะครับอ่ะตอนนี้ผมไม่ได้ยุ่งกับหน้า Summer Page ผมจะปิดไปนะนี่อธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ คราวนี้มาถึงหน้า Home หน้า Home ที่เราสร้างก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ผมมีการใส่ไอตัว structure ลงไป 1 อันนะครับ เป็น structure แบบที่เป็นเหมือนเป็นช่องช่องเดียวนะครับ มี 1 คอลัมน์นะครับ ลองมาดูว่าเราจะใส่ไอตัว widget ลงไปยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็มากดที่นี่นะครับ กดที่ช่องตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะใส่ widget ลงไปก็ใส่ structure ลงไปก่อนนะครับ ก็อันนี้ผมจะใส่มั่วๆไปแล้วกันนะ เพราะว่าการใส่ widget เนี่ยผมก็จะเหมือนยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าทำยังไงก็ผมก็ใส่ structure มั่วๆไปก่อนนะ ทีนี้พอจะใส่ widget ปั๊บให้มากดเนี่ยปุ่มช่อง 9 ช่องตรงนี้ คลิกปึ้งตรงนี้นะครับ จะเห็น widget ต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็ ค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ ตัว drop down basic นะครับ ผมปิดตรงนี้ก่อนนะ drop down basic แล้วก็ตรงนี้จะเป็น drop down pro นะครับ ผมปิดปิดให้หมดเลยนะ ผมจะให้ดูว่าเนี่ยครับ มันมี 1 คือ favorite favorite นี่ก็คือเราจะต้อง add ไอตัว widget นั้นเข้าไป ไม่เคยใช้ ผมไม่เคยใช้อยู่แล้วนะครับ 2ก่อนหน้านั้นมี search ด้วย เราสามารถ search widget ตรงนี้ได้ เช่น สมมติเราใส่ text เราพิมพ์ text ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาอ่ะผิด text ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Basic นี่คือใช้ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ใช้ได้ทุกอันนะครับ Pro อันนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันติดล็อกไว้นะครับ จะต้องจ่ายตังค์นะครับเนี่ยครับ get more with Elementor Pro ต้อง go Pro ต้องจ่ายตังค์เพื่อใช้ Pro ตรงนี้นะครับ General ตรงนี้ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ ผมไม่สามารถคงไม่ได้ยกตัวอย่างทั้งหมดนะครับ เพราะมันเยอะมากนะครับ ก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ Site อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เช่นกัน เพราะว่ามันล็อกไว้ต้องเป็นแบบ Pro นะครับ แล้วก็ WooCommerce อันนี้ก็ล็อกไว้ใช้ไม่ได้นะครับ WordPress อันนี้ใช้ได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นตัวบล็อกพื้นฐานของ WordPress นะครับ ทีนี้มาลองดูพวก Basic กันนะครับ สมมติ Basic อ่ะผมใส่อันแรกคือ heading อ่ะใส่เข้าไปเลย heading ปึ้งอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมี heading ขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราปรับตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ ทุกๆ widget มันจะมี 3 แท็บแบบนี้นะครับ 1 คือ content นะครับ ก็คือเนื้อหา อย่างเช่น ตรงนี้ก็คือ text เราจะเขียนว่าอะไรอย่างเช่นผมเปลี่ยนตรงนี้สวัสดีครับประมาณนี้นะครับ 1 คือเนื้อหานะครับ 2 คือ style style ก็คือการตกแต่งมันนะครับ ตกแต่งนะครับ ตกแต่งก็อย่างตอนนี้มันเป็นสีฟ้านะครับ ผมจะเปลี่ยนสีก็ผมก็มาคลิกตรงนี้ text color ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ผมก็จะมาเปลี่ยนตัวฟอนต์ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวฟอนต์เนี่ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวจะมีบทที่พูดถึงเรื่องฟอนต์นะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนแบบครั้งเดียว แล้วก็มันจะติดทั้งเว็บเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฟอนต์ผมจะยังไม่ยุ่งนะครับ ก็มีshadow อ่ะสมมติผมลองกด shadow นะครับ ก็ ตรงนี้ใส่สีเข้าไปให้กับ shadow นะครับ แล้วก็เนี่ยครับมีเงาเงาเห็นไหมครับ ก็ส่วนมากจริงๆก็คือไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ก็คงต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ อีกส่วนนึงคือ Advanced เหมือนเดิมครับเพิ่ม margin เพิ่ม padding นะครับเพิ่ม padding เพิ่ม margin ก็ลองลองมากดเล่นดูนะครับ ทีนี้ข้ามไปอันนึงกลับไป content มีตรงนี้ด้วยนะครับเลือกที่จะเป็น h1 หรือ h2 หรือ h3 นะครับ ก็ sizing ของตัว header นะครับว่าจะให้ใหญ่แค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวไอ้เรื่องของขนาดเนี่ยขนาดจริงๆ จะปรับตรงนี้ก็ได้นะ มาปรับที่ typography แล้วก็มาปรับขนาดปรับฟอนต์ได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวอย่างที่บอกเดี๋ยวผมพาไปปรับอีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้คือ heading นะครับ มีอะไรอีกอ่ะ มี text ส่วนมากก็เว็บไซต์ก็จะเป็นตรงนี้แหละครับ เป็น text ตรงนี้แหละครับ เนี่ยครับ ก็ใส่ตัว text เข้าไปแล้วก็พิมพ์อยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งเช่นเคยนะครับเดี๋ยวฟอนต์เดี๋ยวสีอะไรเดี๋ยวไปปรับกันอีกทีนะครับ อันนี้คือตัว text นะครับ ลองใช้ตัว widget พวกนี้นะครับ ใส่แล้วก็ลองเล่นดูนะครับอ่ะทีนี้สมมุติว่าเวลามันตอนนี้ผมไปอยู่ที่ widget ละแต่ผมจะกลับมาปรับตั้งค่าไอตัว widget text ตรงนี้ก็เนี่ยครับก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ให้มันเห็นตัวลูกศรเนี่ยนะครับ แล้วก็กดไม่ใช่ตัวลูกศรตัวดินสอนะครับ กด edit text editor ปึ้งมันก็จะกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ มาปรับคอนเทนต์ดูนะครับ แล้วก็มีอะไรอื่นๆ พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรหรอกมีสไตล์นะครับ เลื่อนเลื่อนตรงนี้ขึ้นอืดอ่ะโอเค มีสไตล์ก็ลองมาใช้กันดูเนี่ย สไตล์ก็ปรับอยู่ center อยู่ left อยู่ right พวกนี้นะครับ อย่างสมมุติว่าเรารู้สึกว่า โอ้โหทำไมมันมีตรงข้างล่างนี่มันมี space เยอะจัง ก็ไปที่ advanced แล้วก็ลองปรับ นี่ผมเอา margin ตรงนี้ออก ปึ้ง แล้วก็ผมปรับ bottom ลดลงหน่อย อะไรแบบนี้นะครับ ลองไปเล่นตรงนี้ดูนะครับ มันมีตั้งค่าได้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีตัวอะไรที่เราใช้ได้อีกวิดีโออ่ะผมลองใส่วิดีโออ่ะก็อันนี้สมมุติว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคำ header อยู่ตรงกลางนะ ก็มี text text แล้วก็มีวิดีโออยู่ทางขวาแบบนี้นะครับ วิดีโอก็ใช้เป็นลิงก์จาก YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าจะself host อันนี้ก็คืออัปโหลดขึ้นมาใน WordPress นะครับ ก็หรือจะใช้วิดีโอจาก Vimeo ก็ได้ ถ้าสมมติอัปโหลดเนี่ยเวลาอัปโหลด ไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดวิดีโอหรืออัปโหลดรูปนะครับ เราก็จะหาช่องที่มันเป็นอย่างเงี้ย choose file อย่างเงี้ยนะ พอคลิกปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะอัปโหลดจากตรงนี้ก็ select ไฟล์มาจากในเว็บไซต์เราจากในคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ ถ้าอัปโหลดขึ้นมาแล้วมันจะอยู่ที่ Media Library นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะผมไม่ได้อัปโหลดอะไรขึ้นมาบนหน้าเว็บนี้บนเว็บ WordPress นี้นะครับ ปิดไปอ่ะตัวที่ใช้บ่อยอื่นๆ เช่นอะไรอีก ก็จะมีเช่นimage นะครับ แน่นอน image ทุกเว็บต้องมีรูปภาพนะครับ อาจจะใส่ image 1 2 3 3 ช่องแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เช่นเคย image ก็มาลองเล่นกันดูนะครับ ขนาดจริงๆ ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ปรับหรอกนะครับimage ใส่ลิงก์ก็ได้นะ จะใส่ custom link เข้าไปก็ได้ ก็คือคลิกที่รูปนี้แล้วจะลิงก์ไปที่ไหนแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สไตล์ image ปรับอะไรได้บ้าง ปรับขนาดของ image ก็ได้นะครับ ปรับขนาดเนี่ยขนาดใหญ่ขนาดเล็กตรงนี้นะครับ ถ้าเราลบไปมันก็จะอยู่ในค่าตั้งต้นพื้นฐานนะครับ ปรับopacity ก็คือความเขาเรียกอะไรนะเหมือนความโปร่งโปร่งใส นะครับ ปรับความโปร่งใสของรูปก็ได้นะครับ border ตรงนี้ก็ได้นะ border radius อันนี้คือเนี่ยฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ มุมขอบนะใส่รูปเข้ามาแล้วปรับขอบให้มันโค้งมนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ จะใส่สีให้จะใส่กรอบให้มันก็ได้นะ นี่ผมเปลี่ยน border type ตรงนี้เป็น solid นะครับ แล้วก็ color เห็นไหมครับ color มาเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้ก็ได้นะครับก็อันนี้วิธีการเล่นกับimage widget image นะครับ หรือจะที่ผมชอบใช้ก็คือเนี่ยสมมติตอนนี้ผมมาปรับตั้งค่ารูปนี้แล้วนะ ผมก็มาคลิกตรงนี้นะ แล้วก็มาที่ style นะครับ หรืออันที่ผมชอบใช้คือ box shadow ติ๊กตรงนี้ปึ้งมันจะมีเห็นไหมรูปผมจะชอบให้มันมีเงาเงาให้มันจะดูเหมือนแบบเป็น layer ดีอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ครับลองมาเล่นกันดูนะครับ ที่ Content Style แล้วก็ Advanced จริงก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ต่อจากนั้นมีอะไรอีก อ๋อ Image เอาใหม่ผมมาคลิกตรงนี้นะ Image มาที่ Content เวลาจะใส่รูปก็คือเหมือนกับวิดีโอเมื่อกี้นะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้ Choose Image คลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับ อัปโหลดไฟล์ก็คลิกตรงนี้ หรือว่าจะเอาไฟล์จากที่เราเคยอัปโหลดมาก็คลิกที่ Media Library นะครับอัปโหลดไฟล์ตรงนี้คลิกปุ๊บ select ไฟล์แล้วก็เลือกรูปปึ้งขึ้นมาสมมติผมเอามาสักรูปหนึ่งแล้วกัน เอารูปอะไรดี รูปนี้แล้วกันนะ อัปโหลดขึ้นมาปั๊บนะครับ แล้วก็กดที่ รอแป๊บหนึ่งกดที่ insert ป้างมันก็จะมาแบบนี้นะครับ ทีนี้พอผมอัปโหลดไฟล์เข้าไปแล้วลองดูนะ ผมมาที่ตัวโมดูลนี้นะ แล้วผมไปที่ content แล้วก็คลิกที่ choose image อีกทีนะครับที่ media library มีรูปหนึ่งรูปแล้วนะครับ ไม่ชอบเปลี่ยนอัปโหลดผิดคลิกตรงนี้แล้วก็กด permanently delete permanently ตรงนี้ได้เลย รูปมันก็จะหายไปไม่รกไม่รกอยู่บนเว็บเรานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเวลาผมกลับมาที่หลังบ้านของ WordPress นะ ผมมาคลิกที่ Media ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้คือ Library มีรูปขึ้นมาหนึ่งรูป ไม่ชอบรูปนี้กดคลิกตรงนี้ปั๊บกด delete permanently แบบนี้ได้เลยนะ สามารถเข้าถึง Media ได้ที่หลังบ้านแบบนี้ด้วยนะครับพาไปดู widget เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ กดตรงนี้เหมือนเดิมจุด 3 จุดตรงนี้มี widget อะไรอีกมีปุ่มนะครับ ก็เอามาใส่ไปปุ่มนะครับ แล้วก็แต่งเข้าไปสิ ปุ่มก็ใส่ text เข้าไปคลิก here โอเค ใส่ลิงก์เข้าไปว่าคลิกแล้วจะให้ไปที่ไหน ใช่ไหมครับ ขนาดอยากให้มันใหญ่ขึ้นก็ปรับให้มัน extra large ตรงนี้ ปุ่มจะ align left หรือ right หรือ center ก็คลิกตรงนี้นะครับ สไตล์ก็มาเนี่ยปรับสีนะครับ สีก็ปรับตรงนี้ สีจะชอบเป็นสีอะไรก็มาปรับ ปุ่มสีตรงนี้นะครับ แล้วก็ border radius เหมือนเดิมนะครับ ก็คือความโค้งมนของปุ่มนะครับ ถ้าใส่ไปเยอะๆ ใส่ 500 500 ไปเลย นี่มันก็จะเป็นเกือบปุ่มเกือบวงกลมใช่ไหมครับ padding ตรงนี้ทำให้ปุ่มใหญ่ขึ้น สมมติผมใส่ปุ่ม 50 แน่ปุ่มก็จะใหญ่ขึ้น padding ก็คือว่า space ที่อยู่ข้างในปุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวล ต้องไปลองเล่นดูนะครับ เช่นเคย Advanced ก็ปรับพวก Margin Padding อะไรพวกนี้นะครับ มี widget อะไรน่าสนใจอีกปุ่มวิดีโอ รูป Divider อันนี้เอาไว้ใส่ Space อย่างเดียวนะครับ ใส่ Space เสร็จปั๊บมันจะมีเส้นขีดแบ่งให้ด้วย divide แปลว่าแบ่งใช่ไหมครับเส้นขีดแบ่งตรงนี้เราไม่เอาเราปรับเส้นเป็นจุดๆเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจริงๆแล้วเราจะปรับสีของอันนี้เป็นสีแบบใสก็ได้นะครับ สีเนี่ยเวลาปรับสีทุกอันเนี่ยจะเห็นว่ามันมี2 สองเขาเรียกอะไรดีอะสองแถวใช่ไหมครับแถวบนคือสีแถวล่างคือความโปร่งใสนะครับผมปรับโปร่งใสสุดเลยมันก็สีมันก็หายไปนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับตรงสไตล์นะครับผมเอาออก divider มีอะไรอีก widget มี spacer spacer นี่ไม่มี space แค่นั้นเองครับก็เป็นพื้นที่ว่างๆนะครับก็เอามาใส่ได้นะครับไอคอนลองมาดูไอคอนไอคอนก็จะเป็นรูปพวกนี้นะครับซึ่ง Elementor ก็สามารถคลิกที่ไอคอนตรงนี้แล้วก็เนี่ยครับมีไอคอนให้เลือกแบบ Unlimited เลยครับ เยอะมากๆ เป็นพันๆ อันนะครับ ก็มาเลือกใช้งานได้เลยนะครับ หรือเราจะพิมพ์ก็ได้สมมติอยากได้ไอคอนแบบวิดีโอ ผมก็พิมพ์วิดีโอ ใส่คลิกตรงนี้ปั๊บใส่ insert เข้าไปได้ไอคอนวิดีโอแล้ว เช่นเคยจะ align ตรงไหนก็มาปรับนะครับ สไตล์ก็อยู่ตรงนี้ปรับสีนะครับ ปรับสี สีม่วงอย่างนี้นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะไซส์ก็ปรับได้นี่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ทุกอย่างมันจะอยู่ในเนี้ย content style แล้วก็ advanced ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มาลองปรับตั้งค่าดูนะครับ ก็ โดยพื้นฐานก็จะมีตรงนี้ครับ basic ที่ใช้กันสำหรับElementor Builder Elementor Widget นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าของเราใช้เป็น free version นะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้ได้เยอะมาก ลองมาแอบมาดู Pro นิดนึง มันก็จะมีเนี่ยตัวเลือกอื่นๆให้ใช้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Carousel นะครับ เป็นแบบ slide slide นะครับ เป็น countdown อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีให้เลือกเยอะ แต่ว่าก็อันนี้ต้องเสียตังค์ ผมก็ไม่ได้ใช้ละกันนะครับ แล้วก็แนะนำว่าเบื้องต้น เดี๋ยวผมจะมีพูดถึง Pro version ด้วยนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นจริงๆ เวลาเราทำเว็บนะครับ เริ่มให้มันใช้เงินน้อยที่สุดนะครับ แบบนี้มันก็โอเคแล้วนะครับ เว็บหรือ sales page ต่างๆ ใส่เทคใส่รูปนะครับ ใส่ปุ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือเป็น widget หรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่เราจะใส่ลงไปในหน้าเว็บนะครับ โดยใช้ตรงนี้นะครับ widget Elementor Widget ตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเราสร้างหน้าเว็บได้แล้วใส่คอนเทนต์ได้แล้วนะครับ ผมจะย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องของการวางแผนการทำเว็บนิดนึงนะครับ จริงๆมันเป็นส่วนแรกแหละ มันเป็นส่วนแรกที่เราควรจะคิดก่อนก็คือวางแผนว่าเว็บเราเราอยากให้มีอะไรบ้าง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรผมข้ามๆมาให้ลองมาดูลองมาเล่นก่อนนะว่าจริงๆแล้วเวลาสร้างเว็บมันไม่ได้ยาก มันแค่ลากๆวางๆแล้วก็แก้คอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวบทหน้าเราย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องที่จริงๆเราควรจะทำก่อนอันนี้ก็คือการวางแผนการออกแบบเว็บไซต์กันสักนิดหนึ่งนะครับ